พายุเหรอหรือว่าอะไร
กลางคืนมั้ง
ทำไมมันแมปมันแปลกๆจัง
อืม มันขับเรืออยู่แล้วเราขึ้นมา
โอ้เพิ่งออกจากเอาโพสเลยเนี่ยลำนั้นอะ
มันขับเรืออยู่อะแล้วเราขึ้นมาเลย
ลำเดิมเลยอ่ะใช่ไหม
เรือ เรือกุหลาบเหรอ
ไม่ใช่ โอ้โห
เรือ
อะไรวะเนี่ย เสาหน้าฮะ เอ้ยเรือกอเลียสกอเลียส
เรือเสาหลัง ที่อยู่ตกใจหมด มีคนไหมเนี่ย
ผมเล็งคนอยู่
ต้องจับเสาทันเหรอ
อืม
ถ้าผมยิงไม่โดนเสาหลังเหรอ ถ้าผมยิงโดน
มันจับทันมันจับทัน ผมยิงซ้ำอยู่
ยิง
ซ้ำละ
ผมยิงรูรูมุดน้ำไอ้มุดน้ำ
เอ้ย เอ้ยคนไฟบินตายนะเฮ้ยไม่รีเลือดตายนะ ตายไฟไหม้ตาย
อ๋อขอโทษเพื่อนที่กูไม่รู้มึงจะโง่นะ
ไฟไหม้ตายผมยิงแล้วมัน
มันไม่เดินลงไปข้างไม่มันไม่เดินลงไปข้างล่างคือที่บอก ข้างล่างก็น้ำท่วมไม่ใช่เหรอ มันตกเรือมันอ่ะ แกขอเลี้ยงไอ้สัส
เอ
ขอเรียกวิทย์น้ำไม่พักเลย
จบแล้ว
GG.
ชี้จี้เพื่อน
ลีเจนเดอรี่กอเลียสแบบวิทย์น้ำมันอ่ะ
ไม่มีธงไม่มีอะไรเลย
เพิ่งออกจากเอาโพสมาเลยอ่ะ
มี supply อยู่นะ มีธงอาเทนาอัน
โอ้โห เออ เอาเอาไม่เอา หึ
ลำเดิมเลยเฮีย
ใช่ปะ
อืม
ไม่คุ้นคุ้น
ลำเมื่อกี้เลย
ลำกอเลียสเหรอ
อืม
เรือเร็วเกิน
โหเพื่อน
โอ้ยที่ไม่เก็บใบไม่ทำเพี้ย
พอเลียสจริงไหมเนี่ย
ใจเย็น เราเก็บเราจะโดนยิง
มาแล้วครับข้างล่างเคลียร์
เดี๋ยว รอมือแป๊บ อุ้ย
ว่าเย็ดแม่ ไม่ลงไม่ลงไม่ตรงไม่โดนงานเลยฮะ โดนกูก่อนเลยฮะ
โคตรโชคร้ายเลย
เรือกูยังไม่มีรูเลย แม่งมีกูใช่ไหม สาย สายเยอะ
ตายอีกหนึ่ง
อืม
สวยครับ
สวยครับ
รอเรือสักครู่หักสุดแล้ว
ตายอีกหนึ่ง ผมไม่บอกนะ
ครับผม let's go
แต่ตอนหลังมีคนนึงอะ
โอ้ยเหมือนจะไม่ขึ้นว่ะ ไม่ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอ้กู้เรียบร้อยแล้ว หารูอีกรูหนึ่งไม่เจอเนาะ โอเค
หน้าเลย ไม่ต้องรีบเล่นอ่ะเพราะถึงมันน้องเราอยู่ละ
ได้ครับได้ได้ ฝากเช็คพวก damage เสากับสมอหน่อยนะเสาหน้า หลังร้อย
โดนครับ
ค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อยเลย เดี๋ยวเราก็รอบ ถึงเลย
น่าจะหัก
มันจะออกนอกเขตนะ มันเลี้ยวซ้ายครับ
ครับผมเดี๋ยวผมเล่นระยะนะถ้าเกิดเราใช้กลางขวานะ
ได้ได้
ใบหน้าขอสักครึ่งหนึ่งก็พอเก็บแค่ครึ่งหนึ่งพอ
ได้
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยว
ผมขอไล่
control ใบหลังเอง
ขอไล่มันทันก่อน
เหี้ย
เฮ้ย <laughs> ตกใจหมด
มือลั่น จะวนเข้ามาเสิร์ฟมันอ่ะ
มาหน้าเต็ม หมายถึงมันใช่ไหมหรือเรา
อืมมัน ผมโดนนะ
เฉียด
โดนเรื่อยๆเลยมุมนี้
เสาหน้าลง
หน้าหัก
เก็บใบหน้าแค่ครึ่งเดียวก็พอเดี๋ยวไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวผมเก็บใบหลังเองผมเก็บใบหลังครึ่งนึงเองผมว่างั้น
เตรียม
เฮ้ยเรือมันหักไปไหนวะ
พยายามจะเลี้ยวออกเลี้ยวออกเลี้ยวออก
หันออก
ใช่ใช่ ทำใบหน้าตามลมให้ผมเลยนะอ่า ว้าว เดี๋ยวผมจะชาร์จมันละ เดี๋ยวรอมุมแป๊บ
กอเลียทั้งลำเลยนี่ว่า
เอาซ้ายหรือขวา
เดี๋ยวเรายิงซ้ายครับเดี๋ยวเรายิงซ้ายรอสักครู่
โอเค
กอเลียทั้งลำเลยเหรอเนี่ยทั้งตัวเรือทั้งใบเรือเลยเหรอ
เหมือนจะใช่
เอาสุดจัง แต่หน้าเรือรีเปอร์เวล100ไอ้เหี้ย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไม่ใช่
ยิงเลยเอาความเร็วเท่านี้แหละไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บยิงเลยยิงเลย
มันเก็บ มันบอดว่าว
เดี๋ยวเรา
มันบอกไม่ถึงบอกไม่ถึงถ้ามัน
เอาความเร็วเท่านี้แหละ
เสียคนมันเสียคนฟรีคนนึง
อุ้ยเชี่ยยิงโดน
กินเออหมดแล้วอัดต่ออ่ะยิงสู้แล้ว
พวงมาลัยหัก
พวงมาลัยหักของผมอะ โคตรแย่เลยพวงมาลัยโคตรแย่เลย
ผมยิงคนนะ โอ้ยยิงไม่โดนเลยวะตัวไปบอดเลยก็ได้
พวงมาลัยผมหัก โทษทีโทษทีผมฝากชั้นล่างหน่อยคุณไซ
ครับผม
พวงมาลัยหักโคตรเซ็งเลยอ่ะโอ้โหเหี้ยโดนยิง
โอ้โหซ้ำอีก
ตายหมดตายหมดเดี๋ยวมันตายหมด
สวยครับสวยสวยสวย
มาหักพวงมาลัยเลยหักพวงมาลัยเลยหักพวงมาลัยเลยเดี๋ยวซ่อมให้
ใช่เดี๋ยวเก็บใบหน้าให้ผมเลยนะถ้าเกิด
ครับผม
เสร็จอันนี้แล้ว ไม่ต้องดีกว่า เดี๋ยวผม ทำเอง เดี๋ยวงานด้านล่าง
ตายสามตายสามตายสาม
ยิงเลยนะ
เรือกอเลียทั้งลำเลยเฮียพวงมาลัยกอเลีย แต่ปืนใหญ่ไม่กอเลีย
ใช่ฝากพังงาแป๊บนึงนะแปะรูใหญ่แป๊บนึง
ได้ครับ
สมอกอเลีย กอเลียทั้งลำ กอเลียแต่เนี้ย
อ่า
ปะเลยปะให้หมดเลย
จมแล้วครับ
เอาจอแล้วเหรอ
โอเค
วอตะ
อย่า
นี่กอเลียสกอเลียสเหรอ
เวลร้อยได้มาเจอห้อง บ่อยเลยดิ
กอเลียส
อ๋อ
ว้าวเฮียกอเลียส ถ้าแม่งเล่นอย่างงี้กูก็ขึ้นได้นะกอเลียส
เดี๋ยว
เหี้ยแม่งปั๊มเอาไว้สัตว์
เชนเขาแบบแม่งยิงเอามาอัดอันนี้สับกระสุนผิด
เห็นมันยิงต่ำเกิน
ถูกเลยอะ
เติมปะเนี่ย เหมือนเวลามันฟาร์มเสร็จพอดีอะ
พี่กอเลียสเขาจะมาแก้มือเราไหมเนี่ย
อืมเสียตังค์อย่างเดียวเลยนะพวกนะ
มันก็พอมีกระสุนเล่นกับเราได้อยู่เพราะมันซัพพลายได้
อืม เฮ้ย
ไม่ใช่
ใบดาร์ก ไม่เปิดธง
เหนื่อยอีกแล้วมาดามันเหนื่อยทุกลำ
ไม่เปิดธงริปเปอร์เวอร์หนึ่ง
หักไม่ทันเราวะเนี่ยหรือมันไม่หักวะ
ไม่
ไม่หัก
หักช้า ไม่หักเลยดีกว่าเฮีย
เสาหน้า ไม่ก็เสาหลังอะสักเสาหนึ่ง โอ้ยจะตาย ตายิงคมไปเปล่าไอ้เหี้ย
เสาหน้ามันหัก
อืมเสาหลังยิงไม่โดน ผมมันแหละที่ผมเล่นไปแล้ว
หักออกแล้วหรือเปล่า
ผมลงไปซ่อมให้
ชั้นล่างคนหนึ่งครับ กำลังกู้
ตัดเสากลางให้ด้วยนะครับแผลหนึ่งข้างล่างเคลียร์ละ
ได้ครับ
ป่าละครับป่าละ
เก็บ เอาเต็มเต็ม
พวงมาลัยหัก
ผมขอซ่อมไว้
ครับผม
เสียนิดนึงเสียนิด
ไม่เสียไม่เสีย เสาหน้ามันหัก
ผมแค่ไม่ต่อเสาหลังให้แล้วกัน โอ้โหไม่เห็นเหรอวะไม่ตายมันละ
กูวอลไปบอดกูวอลไปบอด
โดนแล้วนะ
ลงชั้นล่างให้ ออกไปหมดสวย
เสาหักหมดใช่ไหม
ใช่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 
หมดครับหมดหมดหมดครับหมด
โอเคผมปะล่างอยู่ได้มุมแล้วบอกเดี๋ยวผมไปยิง
ได้ครับได้รับทราบ
เบอร์หน้าเดียฟอร์ดไบเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยวข้างล่างไม่ต้องวิทย์ก็ได้ขับเลย
ครับคุณไซเสร็จรูนั้นมาเลยเสร็จรูนั้นมาเลย
โอเคครับ
Anchor low anchor low
สวยครับสวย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  ชาร์จละเข้าชาร์จละ ขาซ้ายขวานะ
ทำไมเสาหลังมันอยู่งั้นวะน่ะ
มันขึ้นมากำลังจับกำลังจับ ผมทำได้แค่เอ็กซ์ไนขึ้นแล้วนะ
เชี่ยลมส่งเว้ย
โอ้ตายว่ะเฮ้ย
มันคนจับตายคนจับตาย
ตายผมตาย
โอเคครับ
แองเคอร์มันโลอยู่
ไป
มันไม่เอาแองเคอร์ขึ้นมันเลือกที่จะเอาใบขึ้นก่อน
ผมพยายามยิงเสาอยู่
จริงๆแล้วช็อตนั้นผมขึ้นไปมันผมขึ้นอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
โดนเสา
คุณไซต้องยิงคนเดียวนะผมต้องวินด้วย
มันดัก
ครับผม
ผมสามตัวเลยฝั่งหนึ่งอ่ะผมขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง เดินอ้อมไปทิ้งสมอแม่งก่อน
ใส่บันเดอร์ก่อนใส่โอ้ยเฮีย
จัง ไหวไหมกำลังมา
สบายสบายสบาย
ไปครับไปไป คุณไซยิงกดให้อยู่
พี่ไหวปะกำลัง
อ่าอย่าเปลี่ยนกระบอกหน้ากระบอกหน้ากูก็ยิงได้เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย
กำลัง
กำลังครับกำลัง
อ๋อพี่ ไปเลี้ยวเลยผมไม่ได้ข้างล่าง
ไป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 ยิงไปยิงไปยิงพี่วิทย์ได้พี่วิทย์ได้ยิงยิงยิงต้องการ damage
เจ็ดแม่ไอ้สัส
โอ้ขึ้นควย เดี๋ยวพี่ดับให้เดี๋ยวพี่ดับให้ อดทนไว้อดทนไว้ใส่
ไปรอดแม่งซะไอ้เหี้ยเนี่ย
ครับผม
โอ้ยเฮียไฟ
เหี้ยซะยกเสาไอ้สัส
ตาย
ไอ้สัส
ตาย
สวย
อีกตัวมันอ่ะ
ตายสองตายสอง
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
โอ้ยบอด
ได้ครับได้
จมแล้ว
จบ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 
โอเค
เอ้าจมเหรอ
สวยสวยสวยสุดยอด
GG.
จีเพื่อน โอ้ยเฮียโอ้โหกดอะไรกูเนี่ย ยิงใหญ่เลยนะ เกมจบคนไม่จบเว้ย
จินเตอรี่สิล็อกเขาไม่ยอมอยู่แล้วพี่
เหรอมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอเจนซี่ด็อกเหรอ
ไอตัวอีกา อีกาหรือตัวซีด็อก
เจ้าของเรือ
ตัด เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปเกาะบันไดฝั่งซ้ายเรือมันอะแม่งดักฝั่งขวาสามตัว
โอ้โห
ดักคนละฝั่งผม
ก็เลยวิ่งวิ่งไปถอนวิ่งไปทิ้งสมอ
เออวิ่งไปถอดสมอแม่งเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัส ขึ้นไปคือแม่งหันหลังให้ทุกตัวเลยแต่แบบคิดดูแล้วแบบโอ้โหเหี้ยลืมพกวันเดอร์มางั้นปลาคืนเลยตัดเด้งนอนสภาพ106ไอ้เหี้ย
โหเรือไร้ชื่อด้วย
น่ากลัวไอ้สัส ตอนนี้ต้องจัดเคิร์ดให้มันเนียนๆแล้วอะ
จ่ายเลย
ทิ้งทวนทิ้งท้ายแล้วแม่งออกมาเลยไอ้เหี้ย
โหน่ากลัว แม่งดิ่งมาเลย
โอ้ยไม่เลี้ยวไม่อะไรเลย
มาเชียร์ของผมกันดีกว่ามา ต่อหน้า ต่อหลัง เหี้ยเหี้ยต่อหลังต่อหลังไป
โอ้ยไม่โดน
หลังไปแล้วหลังไปแล้ว เตรียมเก็บเลยเตรียมเก็บใบเลย
เก็บสนิทละ
นวดเลยครับนวดเลย ไหวใช่ไหมผมบอกนะ
ไปเลย
Sorry
ไม่ใช่หมอ
ยิงขวาใช่ไหม
เฮ้ยไม่ไหววะไม่ไหววะ ดาบขอ reset แล้วเมื่อกี้โดนดาบ เดี๋ยว ทิ้งหมอเรียบร้อยแล้ว
ยื้อไว้คุณวะ
รูหมด
มีที่โดนดาบไล่ผมขอลงมาเล่นข้างล่างแล้วนะ
เอา
จมแล้ว
เย้10 stack ดีครับขอบคุณ ตอนสุดท้ายที่ไม่ตึงให้
GG.
ทุกอย่างเรียบร้อยดี
Krusty Cabbage กระหล่ำกรอบๆว้าว
เอา
โอ้เหี้ยถึกยังวะ เจ๊แม่งฆ่ากูตายเลยสัส เอาโพสสิครับรออะไรอ่ะ
เอาของไหมไม่ต้องแล้วใช่ไหม
Starter Pack ไม่ต้องเอาก็ได้ไป